ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็จะมารีวิว นี่เลยค่ะ ลิปสติกจากแบรนด์ Chanel นะคะ ลิปสติกรุ่นนี้นะคะ มีชื่อรุ่นว่า Le Rouge Duo Ultra Tenue Ultra Wear Liquid Lip Color นะคะ จะบอกว่าลิปรุ่นนี้นะคะ หายากมากโซเอาเกือบทุกเคาน์เตอร์นะคะ ไม่รู้คลิปนี้ on นะคะ เขาจะเติมสต็อกหรือยังนะคะ ที่เขาเป็นกระแสโซเชียลขนาดนี้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นลิปดูโอนะคะของ Chanel นะคะ ที่มาในราคาแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ คือจะบอกว่าคุ้มค่ามากๆเพราะเขาเป็นแบรนด์ luxury นะคะ แล้วก็แบบว่ามาในราคาที่ย่อมเยามากๆนะคะเพื่อน แต่อันนี้นะคะปอไม่ได้เป็นคนหาเองนะคะ เพื่อนสนิทนะคะ ก็คือซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้นะคะ ก็ขอขอบคุณไว้ณตรงนี้ไหมนะคะ คือตอนนี้ลิป Chanel อยู่ในมือแล้ว คือไม่รีวิวไม่ได้นะจ๊ะวันนี้นะคะ ก็เลยอยากจะมารีวิวแล้วก็สวอชให้ดูกันนะคะ งั้นถ้าใครอยากดูแล้วไปชมกันเลยค่ะอ่ะแล้วค่ะเพื่อนก่อนอื่นนะคะมาให้ดู packaging ภายนอกก่อนนะคะ packaging ภายนอกเขานะคะ จะบอกว่าหรูหรา luxury ตามสไตล์ Chanel นะคะ ตัวกล่องนะคะเขาจะเป็นสีดำนะคะ ตัวอักษรสีขาวนะคะ แล้วก็จะมีสีทองอยู่ตรงด้านล่างนะคะ จะบอกว่า luxury ตามสไตล์ Chanel นะคะ และนี่นะคะก็คือ packaging ภายในนะคะของลิป Chanel นะคะ จะบอกว่าสวยมากเพื่อนๆ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็น tube สีดำนะคะ ตรงกลางจะเป็น tube สีทองนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็น tube สีลิปสติกที่เราเลือกมานะคะ จะบอกถึงความพิเศษแล้วก็ความหายากแล้วก็ทำไมถึงโซเอานะคะเพื่อน พอนี่เลยจ้า ตาม packaging ของเขาเลยนะคะ ก็คือฝั่งหนึ่งนะคะเขาจะเป็นลิปสติกแบบจิ้มจุ่มนะคะ ตามสีที่เราเลือกนะคะเพื่อน อีกฝั่งหนึ่งนะคะเขาจะเป็นด้านของลิปกลอสนะคะ จะบอกว่าเขาเป็น two in one ไง แล้วเขาเป็น luxury brand ไงเพื่อนแล้วก็มาในราคาที่ย่อมเยาด้วยนะคะ วันนี้นะคะสีลิปสติกที่เราเลือกมานะคะ สี หนึ่งสองสี่ Soft Candy นะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาสวอชสีนะคะ บนหลังมือนะคะ แล้วก็บนริมฝีปากให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไง นี่นะคะการใช้นะคะของเขานะคะก็คือหมุนออกมานะคะ ก็จะได้แบบว่าหัวลิปสติกจิ้มจุ่มแบบนี้แล้วนะคะ นี่นะจ๊ะเนื้อลิปสติกของเขานะคะ เนื้อลิปสติกของเขานะคะก็จะเป็นความแบบว่าฉ่ำๆนะคะ เพื่อนไม่ใช่เป็นแบบว่า matte ลิปสติกอะไรแบบนี้นะคะ เป็นแค่แบบว่า liquid lipstick นะคะมีเป็นเนื้อแบบว่า sheer sheer บางๆนะคะเพื่อน คือเนื้อของเขาคือแบบ บางเลยเพื่อนๆ คือไม่ได้แบบว่าวู้สีตามนี้แบบชัดเจนนะคะ เป็นสีแบบว่าลดทอนมาในนี้อีกประมาณสิบเท่านะคะเพื่อน เพื่อนๆจะบอกว่าลิปสติกของเขานะคะมีกลิ่นนะคะ จะบอกว่าเป็นกลิ่นแบบว่าตามสไตล์ Chanel นะคะเพื่อน เป็นกลิ่นแบบลิปสติก Chanel อ่ะเพื่อนถ้าใครมีลิปสติก Chanel อยู่ก็คือน่าจะรู้นะว่ากลิ่นของลิปสติก Chanel เป็นยังไงนะคะ แล้วก็มาถึงฝั่งของลิปกลอสนะคะลิปกลอสของ Chanel นะคะ เป็นลิปกลอสแบบใสๆนะคะ เพื่อนคือใสเลยอ่ะ คือใสๆแบบใสเลยใสแบบใสแจ๋วนะคะเพื่อนๆเวลาแบบว่าเขาอาจจะแบบว่าดีไซน์มาให้แบบว่า top ให้มีความฉ่ำมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองบนริมฝีปากให้ดูกันนะคะ มาจ้าสี Soft Candy นะคะ คือใน tube แบบ นี่แก นี่คือแบบแจ่มมาก แต่เดี๋ยวดูนะคะจะมาทารอบแรกให้ดูก่อนนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ทาลงไปแล้วนะคะ รู้สึกแบบ ชุ่มชื้นนะ ลิปสติกของเขาคือมันไม่แห้งนะคะเพื่อน เป็นลิปสติกแบบเนื้อ sheer sheer เนื้อบางๆหน่อยนะคะเฮ้ยสีไม่ได้ตกใจเท่าแบบว่าในในแบบใน tube จริงๆนะ คือแบบสีคล้ายๆกับสีที่สวอตบนหลังมือนะคะเพื่อนเนี่ยเห็นไหมคือสีนี้นะคะ สีหนึ่งสองสี่นะคะ Soft Candy นะคะ สีจะออกแบบชมพูแบบชมพูโอโรสค่ะเพื่อนเป็นชมพูมีความติ่งส้มอยู่นิดนึงนะคะ แต่ทาเสร็จออกมาแล้วนะคะ ก็คือลิปสติกนะคะ ก็คือจะแห้งติดริมฝีปากเลยนะคะเพื่อน ถ้าใครนะคะคือปากแห้งนะคะ อันนี้นะคะอาจจะต้องมีการบำรุงก่อนนะคะเพื่อน เพราะว่าพอเขาแห้งเซ็ตตัวปุ๊บอะคือเขาแห้งเกาะริมฝีปากได้เป็นอย่างดีนะเพื่อนคือเกาะลงไปเลยอะ เกาะแบบเกาะแบบถ้าใครสมมุติว่ามีแบบว่า dead cell บนปากค่ะเพื่อนก็คือแบบว่าตกร่องแน่นอนบอรู้ว่าเลยว่าลิปสติกตัวนี้คือตกร่องแน่นอนนะคะ คือตอนนี้ลิปสติกอะคือเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆคือ มีความเหนียวอยู่นิดนึงนะคะ เนี่ย มีความเหนียวอยู่นิดนึงนะคะ มาต่อไปนะคะเราก็จะมาทาลิปกลอสนะเพื่อน เพื่อให้ปากดูชุ่มฉ่ำมากยิ่งขึ้นนะคะ ตอนแรกคือโบชอบ texture ของลิปมาก แต่พอแห้งไปแล้วรู้สึกว่าแบบ มันแปลกๆเพื่อนๆคือมันแบบ มันเป็น stain แบบเกาะริมฝีปากไปเลยอะมันเกาะริมฝีปากได้แบบ คือมันเกาะลงไปเลยเพื่อนๆก็เดี๋ยวจะมาทากลอสอีกฝั่งหนึ่งกันก่อนนะคะ ว่าเฮ้ย เขาเป็นยังไงนะคะเวลาผสมไปแล้ว เฮ้ยเพื่อนๆ คือทาไปแล้วรู้สึกว่าดีนะ มีความฉ่ำนะคะ คือลิปกลอสของเขาอะจะบอกว่าชอบมากๆเพื่อนๆดูดิ ไม่เหนียวเลย ไม่มีความเหนียวอะไรเลย แต่ลิปด้านนี้ของเขาอะคือทำไมมันเหนียวเพื่อนๆ แต่คือลิปกลอสอะคือดีมาก คือ texture แบบ เพื่อนดูดิ คือมันไม่เหนียวเลย คือมันไม่เหนียวแบบไม่เหนียวเลยอะคือแบบ เฮ้ย เป็นไปได้หรอ ลิปกลอสคือไม่เหนียว แต่คือลิปจิ้มจุ่มคือเหนียวจ้า อ่ะ นี่นะคะก็คือทาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ กับลิป Chanel นะคะ เบอร์หนึ่งสองสี่ Soft Candy นะคะ ก็คือให้ความแบบ คือโบชอบความ gloss เพื่อนๆ แต่คือโบไม่ชอบแบบว่า liquid lipstick ของเขาอะโบรู้สึกว่ามันแห้งอะเพื่อนๆ แล้วคือถ้าเราแบบเกลี่ยไม่ดีอะคือเนี่ย คือฝั่งเนี้ยโบเกลี่ยไม่ดีใช่ไหมเพื่อนๆ คือมันแห้งไปแล้วอะคือมันติดไปเลยจ้า แล้วคือแบบว่ามันแบบว่าสีแบบว่าไม่ ไม่ match กับชาวบ้านนะเพื่อนคือมันจะก็จะเกาะตามขอบตามร่องปากกันเพื่อน คือพอรู้สึกว่าเนื้อของฝั่งแบบว่าจิ้มจุ่มฝั่งเนี้ยยังไม่ดีเท่าลิปกลอสแต่คือลิปกลอสบอกให้ไปเลยสิบเต็มสิบนะคะเพื่อนๆคนไหนนะคะซื้อลิปสติกรุ่นนี้นะคะถ้าเป็นเหมือนเปานะคะก็ช่วยคอมเมนต์กันมาบอกนะจ๊ะว่าเฮ้ยเป็นเหมือนกันลิปสติกคือติดเข้าไปในร่องปากจะอะไรแบบนี้เอาละค่ะเพื่อนเดี๋ยวจะมาสรุปกันนะคะกับลิป Chanel รุ่นนี้กันนะคะคือสรุปแบบนี้ได้ไหมคือกึ่งชอบกึ่งไม่ชอบเพื่อนเพราะปอรู้สึกว่าปอชอบลิปกลอสของเขามากแต่ปอไม่ชอบลิปจิ้มจุ่มฝั่งนี้ของเขาเลยคือเนื้อกลอสของเขานะคะคือทาง่ายเบาสบายปากไม่เหนียวนะคะแต่คือฝั่งลิปจิ้มจุ่มอะ ตอนที่ทาลงไปเรารู้สึกว่าเฮ้ย texture ดีนะทาไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเกลี่ยง่ายเบาสบายปากลิปแบบว่าบางๆสีบางๆนะคะแต่พอมันเซ็ตตัวเท่านั้นนะคะอีกสิบวินาทีเท่านั้นนะคะลิปนะคะคือเกาะเข้าไปในปากเลยค่ะเพื่อนแล้วก็มีความเหนียวนะคะเพื่อนคือแบบอย่างที่ให้เพื่อนๆดูเลยว่าเฮ้ยขนาดทาลิปฝั่งเนี้ยเหนียวแต่คือลิปกลอสทำไมไม่เหนียวคือโปแปลกใจตรงนี้มากๆนะคะแล้วก็ส่วนที่ชอบอีกอย่างนะคะก็คือ packaging นะคะคือ packaging ของเขาอะ ทำออกมาดูดีเลยนะแบบทำออกมาดูแบบดูแข็งแรงดูแบบใช้งานได้จริงนะคะเพื่อนคือการจับการเจิบอะไรแบบเนี้ยรู้สึกว่าใช้ได้จริงนะคะตรงนี้คือชอบนะคะส่วนต่อไปนะคะเป็นส่วนของความติดทนนะคะจะบอกว่าก่อนหน้านี้นะคะปอมีการทดลองแล้วนะคะว่าเฮ้ยลบออกหรือไม่ออกติดทนหรือไม่ติดทนจะบอกว่าเฮ้ยแกเดี๋ยวดูอันต่อไปนี้นะว่ามันติดทนหรือไม่ติดทนนี่นะคะเพื่อนดูดีๆนะคะคือ คือเช็ดแรงมากอะ่ะ คือตอนนี้ปอเช็ดแรงมาก นี่จ้ะ ลิปคือยังอยู่เกือบแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆคือลิปแบบยังอยู่นี่คือเช็ดแรงขนาดนี้แล้วนะ นี่จ้ะ มาเดี๋ยวจะมาลบปากให้ดูกันอีกทีหนึ่งคือถ้าใครเห็นแล้วว่าแขนลบขนาดนี้แล้วปากมันจะออกไหมเดี๋ยวดูกันนะจ๊ะ ทุกคน เห็นไหม คือเช็ดแรงมากคือมันไม่ออกอ่ะคือฝั่งของลิปกลอสอะออกแน่นอนนะคะเพื่อนเพราะว่ามันเป็น top นะคะแต่ของฝั่งลิปจิ้มจุ่มคือแบบ แกแกติดทนขนาดไหนอะ คือทนมาก นี่จ้ะ คือเช็ดแรงจนปากเบิร์นขนาดเนี้ย ก็คือนี่ <laughs> ยังอยู่ทุกคนยังอยู่ถ้าใครนะคะชอบลิปที่ติดทนนะคะตัวนี้นะคะคือห้ามพลาดเลยนะคะเพราะว่ามันทนจริงๆสุดท้ายนะคะถ้าถามปอนะคะว่าเราจะซื้อลิปอันนี้ต่อไหมนะคะปออาจจะแบบ อื ม ถ้าเปารู้สึกว่าเปาอยากใช้ gloss แล้วก็ถ้ามันแบบว่าทำ texture ที่มันดีกว่านี้ แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย สีมันน่าโดนเปาอาจจะซื้อต่อนะคะเพื่อน แต่ถ้าเป็นแบบว่าเฮ้ย เป็นซื้อซ้ำสีนี้เลยจะซื้อต่อไหมเปาอาจจะไม่ซื้อต่อนะคะ ก็เก็บไปพิจารณาเอาเองนะคะว่าเฮ้ยอยากได้ไหมอยากได้ไหมนะจ๊ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะการที่เปามารีวิวลิป Chanel นะคะ หวังว่าทุกคนนะคะจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครไม่ลองใส่นะคะ ก็ช่วยคอมเมนต์กันมาด้านล่าง แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ถ้าใครไม่ subscribe นะคะ ก็ช่วย subscribe ตรงนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ วันนี้ไปแล้วนะคะโอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ